ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าบางครั้งเนี่ย เราเป็นมนุษย์เหมือนกันเข้าใจว่ามีหน้าที่ในการค้ำหัวก็ต้องเล่าไปตามข่าวที่เขาเขียนมาอะไรเงี้ยแต่บางครั้งมันอดไม่ได้จริงๆอย่างมีการข่มขืนเด็กอย่างเงี้ย มีการไปทำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเราก็อาจจะแบบใส่ความรู้สึกเข้าไปคือมันจำเป็นเนี่ยที่กฎหมายบ้านเมืองมันต้องลงโทษให้มันหนักกว่านี้หรือเปล่าคือไม่ใช่ว่าถึงเวลาเสร็จปุ๊บเข้าไปปล่อยออกมาเข้าไปปล่อยออกมาสุดท้ายเนี่ยก็มาก่อเหตุแบบนี้อีก นี่คือความคิดเห็นของเรา
ค่ะ
เราใส่ความคิดเห็นลงไปอย่างเงี้ย
อืมอืม
เราก็ไม่รู้ผิดหรือถูกนะแต่ในมุมของพี่พี่ว่า
อืม
ก็กูมีลูกเป็นผู้หญิงอะ
อืม
แล้ววันหนึ่ง คุณแบบ จับไปแล้วปล่อยตัวออกมาจับไปปล่อยตัวออกมาซึ่งไม่ได้บังคับใช้กฎหมายที่มันรุนแรงจริงๆเนี่ย
ค่ะ
มันมีผลไปถึงอะไรถึงลูกหลานเราต่อไปนะ
ใช่ใช่
ว่าเราจะอยู่ร่วมกับไอ้คนประเภทนี้เหรอ
ค่ะ
เราจะต้องทำยังไงเราไม่ได้รุนแรงว่าต้องประหารเขานะหรือไม่ใช่แบบนั้นนะแต่ถ้าเกิดว่าฆ่าแล้วข่มขืนเนี่ยคุณจะประหารไปเลยเพราะว่าพี่เชื่ออย่างหนึ่งจากประสบการณ์ที่ทำข่าวมา
อืมอืม
พี่ไม่เคยเห็นใครแม่งกลับตัวได้จริงๆอ่ะ
อืม
พี่อ่านข่าวเรื่องพวกนี้มาเยอะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะมีคำหนึ่งประวัติในคนนี้เคยก่อเหตุแบบนี้มาก่อนวันนี้ความเลวทรามระยำตำบอนไปถึงขั้นครู ข่มขืนเด็กนักเรียน
ค่ะ
เนี่ย
อืม
สุดท้ายแล้ว พักราชการไว้ก่อน ถ้าขอโทษนะเป็นภาษาพี่คุยกับเพื่อนพักทำเหี้ยอะไร
อืม
มึงออกก็ออกไปเลย
อ่าใช่
คือมันซึ่งหน้าอยู่แล้วไงถูกไหมอันนี้ในมุมของพี่ไง
อืม อ่าอ่าอ่า
แต่คำแบบนี้พี่ไม่สามารถพูดไปได้
ค่ะ
ตอนที่พี่อ่านข่าวแต่ถามว่าในความรู้สึกพี่อ่ะ
อ่าอ่า โอ้โห
มันเรียกร้องอยู่ข้างในอยากจะพูดพี่เป็นมนุษย์เนี่ย
อ่า
แล้วพี่ก็มีลูกเป็นผู้หญิง พี่ก็แค่รู้สึกแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย